สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอวยกันนะครับ อวยแบบว่าวัวตายควายล้มเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> เป็นลำโพงขนาดไซส์เล็กนะครับ ประมาณ JBL Go Go Plus อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ คือมันจะใหญ่กว่าพวก JBL Go Plus Go 2 อะไรเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับใหญ่กว่ามากนะครับ ก็คือรุ่นนี้ บอกเลยราคาพันกลางๆค่อนปลายนะครับ แต่เสียงนะครับ ดีกว่าพวก JBL Go เยอะ เยอะมากๆครับ แล้วก็เสียงดีกว่า Bose SoundLink Micro ประมาณเล็กน้อยเลยตัวนี้ชื่อว่า Tribit นะครับ หรือว่า Tribit Stormbox Micro นะครับฝรั่งเขาอาจจะเรียก Tribit กันครับ แต่บางทีผมก็ติดเรียก Tribit เรามาแกะดูกันเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดมากนะครับ ตัวนี้ ตัวเล็กแต่เสียงใหญ่นะครับ <coughs> ไม่มีคำไหนจะอธิบายได้ ตัวนี้นะครับ กันน้ำกันฝุ่นกันทรายนะครับ IP67 นะครับ IPX67 แล้วก็เป็น True Wireless ได้นะครับ ต่อ 2 อันได้ Bluetooth 5.0 แบตเตอรี่อยู่ได้ 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เสียงที่แบบ superior อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียงสุดยอด <coughs> ในกล่องก็มีคู่มือเป็นแบบ น่าจะหลายภาษานะครับ หรือเปล่า เป็นเล่มๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนนี้เจ้าลำโพง แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีสาย USB Type C แค่นั้นนะครับ ไปดูลำโพงกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ คืออยากจะให้ลองไปซื้อกันมากๆเลยนะครับ ตอนนี้แมวก็เล่นอย่างสนุกสนานนะครับ วิ่งเล่นกัน คืออยากจะให้ลองกันนะครับไม่รู้จะพูดยังไง นอกจากอยากให้ไปลองดู แล้วคุณจะรู้สึกประทับใจ ใครที่เคยใช้ JBL Flip 3 Flip 4 หรือว่า Clip 2 Clip 3 นะครับ หรือว่า JBL Go 2 Go 3 ลืมมันไปได้เลยครับ ตัวนี้ดีกว่าครับ ดีกว่า JBL Clip นะครับ Clip 3 แน่นอน ดีกว่าเสียง JBL Go 3 Go 2 แน่นอนครับ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ทรงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะครับ พอดีกับฝ่ามือผมเลย นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตะแกรงผ้านะครับกำมะหยี่อย่างดี ไม่รู้ใช้ผ้ากำมะหยี่ว่าผ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ คล้ายๆผ้าของ Harman Kardon นะครับ ตัว Onyx Studio ตรงนี้ก็โลโก้ก็ยิงแบบยิงคล้ายๆกันนะครับ ไม่ใช่แบบมาแปะกะโหลกกะลาไม่ใช่นะครับ แบรนด์เขามีแบรนด์นะครับ มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ เป็นกดค้างก็กดเพิ่มลดเสียงค้างนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยน track ส่วนปุ่มตรงกลางนี่เป็นปุ่ม Play Pause นะครับ แล้วก็ กด2ทีเลื่อนเพลงไปข้างหน้ากด3ทีถอยหลังเพลงนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นชาร์จไฟแบบว่า USB Type C นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้าน ซ้ายล่างนะครับ ด้านนี้เป็นปุ่มบลูทูธแล้วก็ปุ่ม pairing 2 ตัวนะครับ ตัวนี้สามารถ pair กันเป็น Party Mode ก็คือ มีลำโพงเนี่ยแต่เสียงเป็นปาร์ตี้ได้นะครับ ก็คือลำโพงจะออกเป็นแบบว่า ซ้ายขวาอยู่ในลำโพงเดียวกัน แต่ว่ามีเป็น2ตัวนะครับ หรือว่าจะ pair เป็นแบบ ตัวหนึ่งเป็นลำโพงซ้ายตัวหนึ่งเป็นลำโพงขวาก็ได้นะครับ คือก็ทำมา2แบบ ส่วนด้านล่างลำโพงก็จะมีจุด4จุดไว้กันลื่นนะครับ แล้วก็มีเป็นเนี้ยเขาเรียกที่รัดนะครับ เอาไว้รัดกับกระสายกระเป๋าหรือว่าแฮนด์จักรยานหรือว่าอะไรก็ได้ครับอย่างนี้ นี่นะครับคืองานดีมาก งานแบบ ขาย 3-4 พันยังได้เลยครับ อย่างนี้ คือไปชนกับ Bose SoundLink Micro ได้สบายเลยครับ ตัวนั้นประมาณ 4,000 ได้ ไม่อยากจะบอกว่าเสียงดีกว่าครับ ดีกว่าหน่อยนึงอะครับ แถมเป็น Type C Bluetooth 5.0 กันน้ำกันฝุ่นนะครับ แบตเตอรี่ได้ 8 ชั่วโมงอ้อตัวลำโพงนี้ 9 วัตต์นะครับ 9 วัตต์ ลองไปทดสอบเสียงกันเลยดีกว่านะครับ เปิดเครื่องนะครับ นี่แพรบลูทูธนะครับ ช่วงนี้ก็หาเพลงลองยากเล็กน้อยนะครับ ถึงปานกลางนะครับ เพราะว่าเพลงมัน ติดลิขสิทธิ์กันส่วนใหญ่นะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ ลำบากหน่อย มา มาแล้วนะครับ เอาเป็นรถโซฟาของโทนี่ซีเหมือนเดิมแล้วกันครับ เดี๋ยวเพลงอื่นก็ลอง ดูอีกทีว่าจะเอาเพลงอะไรดีนะครับ ตรงนี้ก็มีไฟแสดงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ 5 ขีด
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ก็สำหรับแนวเสียงของตัวนี้นะครับ เสียงจะออกโป่งนะครับ เสียงกลางค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ ใสเคลียร์นะครับ เสียงแหลม สามารถแบบฟังได้โดยที่ไม่แสบบาดหูนะครับ เสียงแหลมค่อนข้างจะ ลากไปได้ไกลอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ถึงขั้นแหลมปิ๊บอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนเบสนะครับ ลูกขนาดใหญ่นะครับ ลงได้ลึก สำหรับลำโพงเล็กตัวแค่นี้นะครับ ไม่ใช่ว่า ต้องอธิบายก่อนนะครับ คุณจะเอาลำโพงตัวประมาณเนี้ย ตัวไซส์ JBL Go ประมาณเนี้ย หรืออาจจะใหญ่กว่านิดนึงอ่ะ ไปเทียบกับพวกลำโพง แบบกระบอก หรือว่าลำโพงทรง สี่เหลี่ยม หรือ W King T8 อะไรอย่างนั้นอ่ะ มันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องดูขนาดด้วยนะครับ คืออันนี้มันสำหรับไซส์พกพาเวลาเราแบบเดินกลับบ้านหรือว่าออกกำลังกายเดินเล่นสวนสาธารณะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ คือ เบสนี่แบบดีมากเลยนะครับ ดีแบบว่าลูกใหญ่ลงได้ลึกนะครับ เป็นแบบเนื้อเบสแน่นๆเลยนะครับ ลืมเสียงที่คุณฟังพวก JBL Go 2 ไม่ได้เลยครับ ไม่อยากจะพูดหลายรอบนะครับว่าอวย ก็อวยอะไรครับ ก็ไม่เชื่อก็ลองไปหาซื้อกันได้ครับ ก็สำหรับรีวิวนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ พบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ ว่าจะมารีวิวตัวไหนอีก สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สำหรับ TRIBIT STORMBOX Micro สุดยอดลำโพงแห่งปี 2020 นะครับ ลำโพงพกพา ย้ำนะครับ ขนาดเล็ก อ๋อ ตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะไม่น่าเกิน 300-400 กรัมได้มั้งครับ ประมาณนั้น